เอาพี่น้องมา ป่นมะเขือมื้อนี้นี่เขือ ป่นมะเขือ ประเภทกระจี้อะไรพี่น้อง นี่ ปิ้งแล้ว กับหอม มาเลยครับเด้อ ป่นมะเขือ ใส่ไปเลย นะ กัดโหลดดื้อร้ายไก่ หมากัดไรมากัดหมาผม มากัดไก่มันไล่ไล่ให้มันหวงของ พันไทยพันเอียงบุญ ไทยไก่ๆนะพี่น้องผมว่า มันหวงของหวงของคักได้หมาตัวนี้ เพิ่นบ่กินนะผมเอาให้ เอาข้าวให้เพิ่นบ่กินมันก็นอนเฝ้าอยู่หั่นล่ะเบิดมื้อบ่ไปไส มะเขือไอ้ เก็บมาแต่บ้านน่ะพี่น้องสิกินกับไอ้ส้มตำบักหุ่งนั่นล่ะ แต่เก็บมาหลายเก็บมาผมว่าไอ้เก็บมากินกับตำบักหุ่งนำไว้ถ้าป่น มื้อนี้นำนะผมคิด อาหารอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยๆด้วยครับเด้อ ถ้ามา ป่นมะเขือ นี่พี่น้องนี่ก็ตำบัดนี้ ย่างไว้ ย่างแต่เช้าคนน่ะต้มน้ำมันกาแฟก็ ย่างไฟไว้เสียบไม้ไว้ บอกอะ ถ้าสิให้ดีเฮ็ดแนวนี้ มันสู้ไอ้ พริกโพนเฮาบ่ได้เด้อพี่น้องพริกโพนเฮาคักกว่า ลืมซ้อนหนึ่ง อืม ผักไอ้ดีปะกังพี่น้อง นี่ผมเอาใบนี้นำเลยนี่พี่น้องมาแนะนำนำเลย ใบยานางพี่น้องนี่โอ้ย ใบแมงดานี่ผมค้างไฟแน่นี่พี่น้องแต่มันบ่ค่อยกรอบละแต่มันก็ ถ้าอยากให้ดีอะพอแต่เขาอยากปูผมมาตำเลยอันนี้ผมย่างผมก็เก็บไว้พักหนึ่งผมก็ยังมาตำเนาะ แต่เลยบ่กรอบปานไหนแต่ก็กรอบแต่ก็พอใส่ได้ดอกพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย สามใบเลยพี่น้อง ป่นมะเขือใส่ใบ แมงดาใบทะมั่ง พี่น้อง ตามเข้าไปเลยให้มันหอมแน่น้อยนึงนะพี่น้องนะ แค่ เอาใบแก่ๆนะครับเด้อ ใบอ่อนมันสิบ่หอมมันสิ เป็นจังไดบ่นี่มันสิออกไป เลี่ยนๆจักหน่อยนะ ใบแก่ๆเฮามาขางไฟจักหน่อย แล้วเฮามาตำใส่พริกใส่หยังอ่ะบ่ต้องว่าแต่ไอ้ อันนี้ดอก บ่ต้องว่าแค่ซุปมะเขือดอกใส่เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังธรรมดาก็แซ่บคือกันล่ะ นี่พี่น้องมะเขือ ต้มแล้ว ใส่ลงไปเลย เขือเทศก็ ใส่คือกันล่ะ มะเขือส้ม ก็มีปิ้งปลากับผักขาเหลือซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปหาผักหรอกพวกนี้ นี่ มะเขือ เทศน้อยๆอ่ะน้ำแตกจวกเลย ข้าวห่อนในฝงเลย นี่เนาะ ว่าใส่ปลาบ่ใส่ดอกกินเอา บนแต่เพิ่นก็คักอยู่ดอก ฮะ โม น้อง ถ้าอยากให้ดีใส่ น้ำมะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักนาวบ่ปานใดดอก มันออกแป้นๆจังได๋ครับ สูตร เดี๋ยวแต่ผู้มักดอกว่า นี่พี่น้องผักไอ้ ซื้อมาว่านละ เหลืองแน่ละ เขาหวานบ่ทันมาเขาว่า รถส่งบ่ทันมาก็ คือเขาอยากขายตัวเก่าออก คือว่าแล้วเนาะแม่ค้าว่ากันบ่ได้อ่ะ นี่ก็พอกินได้ก็กินไป เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยๆนะครับคอมเมนต์มาคุยกัน ผิดพลาดอิหยังก็ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปรุงพี่น้องมานี่สลด สลดนี่มันก็ เมื่อนั้นผมไปทางนอกผมลืมเอาเขาห่ม น้ำเขามันฝนตกฝนหย่อย ซ้ำนี่แหละพอดี สลด ห่อสิบบาท ห่อใหญ่ใส่หลาย พังมือไป ข้าวคั่วนำจักหน่อยพี่น้อง แต่ผู้มักบ่มักหรอวะ น้ำปลา อีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นตั้งเว้าเด้ ข้าวคั่วนี่ มีหลายใส่หลายคันแม่นไอ้เอาอันนี้ใส่กรุ๊บเดียวนี่ยังคักเด้ตักฟึบปึ๊บ <laughs> อย่าแต่บ่แซ่บนะส่วนผลสุดท้ายกาย <laughs> กายแซ่บ โอ้ ได้ได้ โอ้ หอมแมงดาหน่อยๆพี่น้อง หม่องอยู่หม่องกินก็อยู่กับดินกินกับทรายนี่แหละครับ เห็นไอ้ นี่อันนี้เพื่อนผู้หนึ่งมันทักมาไอ้อันนี้แซวมาว่าหม่อง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเป็นตาแซ่บแท้ ก็ตามมีตามเกิดครับผม บ่เป็นหยัง ก็ผมอยู่จังซี่เนาะผมสิ เฮ็ดจั่งใด ผมบ่อายดอก ผมบ่ได้เฮ็ดเรื่องน่าอาย ผมก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของผมไปผมก็สู้ของผมอยู่ ผมก็อยาก มีคือเพิ่นคือกันนั่นล่ะ แต่ผมก็ มีส่ำนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็อยู่กับดินกินกับทรายไปก่อนนั่นล่ะครับ ผักไอ้อันนี้พี่น้อง ดีปะกั้ง นี่ครับ ถ่ายรูปไว้จักหน่อย มี เขาเลือกเกิดบ่ได้แต่เขาเลือกเป็นได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ วันนี้พามากินซุปมะเขือพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยเนาะ นี่พี่น้องแล้วล่ะซุปมะเขือปิ้งปลาครับ มาเด้อมาเด้อ เขาก็ อันนี้ กำลังปรุงห่อนอายฮ้อนๆพี่น้อง เขาเย็น อุ่นเอา ยังห่อนนี่พี่น้อง แน่แน่แน่หวงคัก บักลามากินข้าวไปโรงเรียนเด้อคือไอ้เพิ่นว่า กินข้าวฮ้อนข้าวเย็นจงไว้พ่อเพิ่นว่า <laughs> มาพี่น้องมามา บอกม่วนไปเถอะถึงขนาดไป อืม ครับเนี่ย เออได้อยู่อ่ะ ผมก็บ่เคยไอ้ ตำใส่ไอ้อันนี้เทื่อเด้ อืม ซุปมะเขือ บ่เคยใส่ใบแมงดาเทื่อเด้มาใส่อู้เขาทา ปีนั้น คนอีสานเฮาคนอุบล คนน่าจะรวยบ้านผมนี่แหละอยู่อำเภออยู่ไอ้บ้านของใหญ่ มา เพิ่นมาตำเพิ่นมากองน้ำใส่ขวดไปอีสานตัวครับไปแมงดาเพราะว่ามันหอมดีเพิ่นว่า อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องเข้าตุ้ยคือบ่เบิดดอก โอ้ แซ่บอยู่ มื้อนี้ มันบ่ได้กินเหิงนำล่ะ น้อง ดีบ่ก้าง อาหารจานเดียวคือเก่าครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ที่เขามาคอมเมนต์เขามา ติดตามหนุ่มอุบล ขอบคุณเก้าร้อย ผู้ติดตามครับผม ดอกมันพี่น้อง ดอกดีปะกัง ไม่กินได้บ่กินได้บ่ดิผมเห็นมันผมเด็ดว่า ผมเข้าไป ยกเลิกที่ผมติดตามไว้แดนด่วนผมเนาะ ของผมไอ้อันนี้เนาะ อย่าไปติดตามไอ้อันนี้คือผมเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ผมใส่อีเมลนี่ มันหลายปีคือว่าเนาะ ผมเล่น Facebook มาก็หกเจ็ดปีแปดปี แต่เล่นใน Facebook บอกฟังเลย ผมเล่นเน็ตถือเด้ตะกี้ บ่ค่อยมีเงิน ผมเล่นเป็นแต่เฟซเนาะไลน์ผมก็บ่เล่นอิหยังผมบ่เล่นเลยแต่ก่อนหรอก เล่นบ่เป็นเลยมันเถาะ เว้าก็เว้า ผมเป็นคนบ้านนอกเนาะ แบบว่า Facebook เฟซหยังนี่ผมว่าตะกี้ว่าผมบอกว่า ว่ามันไร้สาระ บัดนี้ ผมไปเห็นในโทรศัพท์ของเอื้อยผม มันคุยกับไอ้ พี่น้องอยู่อีสานอยู่อีบนอุบลน่าจะรวย ผมก็เออ แบบว่า หมู่ผมอะบ่ได้เรียนนำกันแต่น้อยอยู่อุบลอยู่น่าจะรวย บ่ได้พ้อมาหลายปีผมอยากพ้อ ผมเห็นเออมันดีปานนี้ตัวคนที่บ่เคยเห็นบ่เคยหยัง กะได้เห็นได้หยังนั่น ที่มาของผม ที่การเล่น Facebook พี่น้อง กะอีหลีบัดนี้ ซุมื้อนี้ บ่ทันได้ครบปานใดดอกเหลืออยู่บ่กี่คนดอกที่ว่าพี่น้องเคยเรียนนำกัน แต่อยู่ปหนึ่งปหกเนาะ พอจะเล่นได้ความรู้หลายที่บัดฮู้ ทันโลกวันต่อไป ติดเลยบัด ไปไล่ยกเลิก ติดตามที่ผมติดตามไปจักมันติดตามอิหยังเนี่ยหรอก ประเทศนอกประเทศหน้าเขาจับนู่นจับนี่ ฟังบ่รู้เรื่อง แต่ว่าภาพมันดีผมก็ไปตามเนาะมันหลายปีคือว่าเนาะ ผมไอ้ไปไล่ยกเลิกที่บัดพอกดติดตามพี่น้องบ่ได้แต่ได้แล้ว เว้า เรื่องเก่าเล่าใหม่มาซะไป สามสี่มื้อแล้ว อืม แซ่บพี่น้อง ผักขา ผักขานี่ พี่น้องเคยเลี้ยงผักวะ เลี้ยงผักที่ ใส่กระเทียม ชูรสน้ำปลาซื่อไหม ผักบุ้งเขาก็ไปเลี้ยงสิไหม สิเลี้ยงผักอิหยังก็สร้างเขาใส่ไอ้นี่นำผักขานี่ ที่มาแนะนำเลยพี่น้อง ยอดสองยอดหรือสามยอดหรือหลายก็ได้ มันสิจังซี่เลยสดแล้วมันสิหอม ผู้กินดอกว่าลองมือพี่น้องเด้อ อย่าไปใส่หลายใส่ใส่เอากินมันมันต่อไปโอ้ชวนกินกว่ากันหลาย บ่ได้ว่าแต่สิเลี้ยงอิหยังแหละแซ่บ หอม มันชวนกิน คือกันกับแกง แกงหยังก็ได้ใส่เข้าไป สุดยอด อืมครับ ยัง แรงเย็นเย็นบ่เย็นไปแล้ว แต่ก็ถึงขนาดว่าห่มผ้านะแต่บ่เย็นหรอกห่มผ้า สวยๆมาแดดที่พี่น้องฮ้อนเริ่มแดดออกเออ ขนาดไอ้ อยู่ทั้งสวนปาล์มเนี่ยยังฮ้อน โอ้เข้ากันอยู่กับปีปะกัง อืม อืมหอมแมงดา เข้าท่า เฮ็ดหาไปแนวเดินสิแซ่บไม่น้องเนาะ <coughs> อ่า โอ้ ขนาดสดเอาจั่งสิบ่เบิดภาษาหยังมาคุย <laughs> เห็นพี่น้องเพิ่นได้ ถ่ายคลิป แง่ห้างมดแดงผมก็อยากแง่อยากเฮ็ดอยากถ่ายกัน ไปย่างหาสองรอบสองเที่ยวล่ะ หาห้างมดแดงบ่มี แต่ก่อน อยู่ฝั่ง ของผมนี่ล่ะอยู่ไอ้หม้อง หน้าผา มันอยู่ต้นกาแฟเดี๋ยวนี้บ่มีเลย ให้ตรงข้ามเพิ่นไอ้ มันตรงข้ามฟังกันนี่แหละเออตรงข้าม เพิ่นฉีดยาทุเรียน มดแดง อิหยังเสียหมดเลย ตาย ทุเรียนเล่นยาคักเด้อพี่น้องเล่นยาแบบคักเลย เขาฉีดอยู่พู้นผมเมาอยู่พี่ เมายาทุเรียน ว่าเฮ็ดหยังระวังเอาพี่น้องเอ้ย ทุกหน้าที่การงานล่ะ <coughs> ทุกการงานมีความเสี่ยงเบิดล่ะมันขึ้นอยู่กับเรา ระมัดระวังเราบ่บ่ประมาท ถ้าเราผิดพลาด มันก็ หนักก็กลายเป็นเบานะ ถ้าเราระมัดระวัง บ่ว่าแต่เฮ็ดอิหยังหรอก ทุกสิ่งทุกอย่าง การใช้ชีวิตการอันนี้คือกันละ บ่ได้อย่าประมาท เฮ้ย อิ่มเด้อบัด สิซดให้มันเบิด เสียดาย มาแชร์ <coughs> ความรู้ อีกอันหนึ่งเรื่องหนึ่งพี่น้องเด้อ ผมก็ไปฟังอาจารย์ผมมาล่ะ เพิ่นว่า เฮาเฮ็ด YouTube นี่ เฮ็ด แล้วก็จับจุดให้ได้ เพิ่นว่า ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังเป็นเฮ็ดเฮาเอาถนัดแบบใด ว่าต่อไป ถนัดแล้วจับจุดได้แล้วเราก็ใส่ให้มันเต็มเลยพี่น้องคือผมเนี่ยผมจับจุดเริ่มจับจุดได้แล้ว ผมเฮ็ดกินกับไอ้ทำสวน ทำกินทำสวนในป่าปาล์ม ผมจะไปเปลี่ยนหัวข้อใหม่อยู่ เวลาทำกินเท่ากับทำ เวลาทำสวนเท่ากับทำแต่นะพี่น้องนะ คอนเทนต์ของผม ของพี่น้อง ถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮา ไปเบิ่งช่องคนอื่น ก็มาดัดแปลงใส่ช่องเจ้าของสิ่งที่เจ้าของถนัดนำ บ่แม่นว่าสิไปหลอกเขามาเบิด จริงๆแล้วเจ้าของเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยมันก็ มันสิผิด มันสิสวนทางกับคอนเทนต์เฮานะพี่น้อง ให้ผมจัดจุดเจ้าของถือละ หลักๆคือ ทำกินนี่แหละเฮ็ดอาหาร แซ่บๆในสวนปาล์มมันกันผมสิเติมไป ทำสวนทำกิน ในสวนปาล์ม เหลือจากหันเฮาก็คือไป ย่างตลาดย่างอันนี้ไปเที่ยวไปหยังเสียงกะโดนๆไปแม่นบ่ล่ะ แต่เฮาไปเฮาก็ถ่ายมานำ นั่นล่ะพี่น้อง คอนเทนต์ของผม อยู่ พ่อในปรุงไก่ ไก่ ฟักอีกละบ่หลายตัวดอกแม่นี่ ห้าตัวหกตัวเห็นเมื่อคืน เจ็ดแปดตัว ก็บ่ไหว อิ่ม เอาละครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเลย ว่าแต่ของถนัด แล้วบ่ผิดพลาดผู้อื่นผู้อื่นบ่เดือดร้อนเฮ็ดไปพี่น้อง มักแบบใดใส่ไปโลด อิ่มละ คุยกันจังหน่อย มักแบบใด เฮ็ดแบบใดใส่เต็มเลยพี่น้อง คือผมผมก็ย้อนไป <coughs> ไปเบิ่ง เบิ่งของเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ด ว่าให้พี่น้องเบิ่งไอ้แบบใดให้หลาย ที่เบิ่งหลายๆคือไอ้ถักไม้กวาดนั่นล่ะก็สิมีโดนๆเนาะมี งานฝีมือเข้ามาก็โดนๆก็สิไปเที่ยวไปหยัง โดนๆก็สิย่างไปตลาดจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ที่หลักๆผมจับจุดถูกแล้ว เพราะหมู่นั้น ไปเที่ยวไปหยังตัดปัญหาออกไปเลยเพราะว่าผมอยู่แค่ ไร่ผมอยู่แค่สวนผมบ่ได้ไปไส ผมก็สิมาเฮ็ดอยู่คอนเทนต์ หลักๆคือ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บๆในสวนปาล์มมันผมก็สิว่าก็สิเปลี่ยนคอนเทนต์ว่าทำอยู่ทำกิน แซ่บๆครัวในสวนปาล์ม นี่ครับ เพราะผมบ่ได้ไปเที่ยวไปไสอยู่แล้วนั่นแหละครับเฮ็ดอิหยังก็เป็นกำลังใจให้เฮาใส่ใจให้ไปเต็มร้อยเลยพี่น้องเด้อสู้ๆไปนำกันจักมื้อเฮาต้องได้เป็นยูทูบเบอร์นำกัน เฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ตลอดมื้อตลอดปีตลอดไปสู้ๆไปนำกันครับจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ